เอ็น บี เอ นะครับก้าวมาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายและจริงๆสิบกว่าเกมสุดท้ายนะเขาเลยมีคำถามไปถึงทุกทีมว่าทุกทีมเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงมีปัจจัยไหนน่าเป็นห่วงไหมก่อนจะเข้าเพย์ออฟไปฟังพร้อมกันนะจ๊ะ
ใต้แป้น STORY
เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับนั่นคือ atlantahawks atlantahawks เนี่ยเขาถามว่าแกนกลางของทีมระบบของทีมเนี่ยมันพอใจแล้วหรือยังตอนนี้แกนกลางของทีมเนี่ยน่าจะเป็นเทรยังไดสันแดเนียลลิซาเชอร์จอห์นสันโอคองวูเขาเลยเกิดคำถามว่าเนี่ยถ้าจะเล่นกันด้วยเซตเนี้ยต่อในปีหน้าเนี่ยมันไหวไหมจะต้องเติมใครหรือเปล่าในเซตเนี้ยมันดีพอจะไปต่อในอนาคตไหมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือทีม bostonceltics bostonceltics เนี่ยเขาเป็นห่วงที่ jrueholiday อาจารย์จูของเราเนี่ยเกมรับเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วการเชื่อมเกมก็ทำได้ดีมากแต่จุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนั่นคือการยิงสามคะแนนก่อนหน้านี้เขายิงอยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฤดูกาลนี้เขายิงตกไปอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ต่ำที่สุดในอาชีพเลยก็ว่าได้การยิงสามแต้ม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในยุคที่สามแต้มเป็นหลักแล้ว bostonceltics เป็นทีมที่ยิงสามแต้มเยอะตรงนี้จะสร้างปัญหาในเพย์ออฟไหมต้องมาดูกันทีมต่อมานะครับนั่นคือบรุกลินเน็ตบรุกลินเน็ตเนี่ยถือว่าทำทีมได้ดีมากนะในทีมของเขาเนี่ยมีการประกอบเหล่าดาวรุ่งแล้วก็โครงสร้างทีมความใจสู้รูปแบบการเล่นของเด็กๆทำได้ดีมากแต่ว่าด้วยความเป็นทีมแท้งเนี่ยและในปีนี้มีผู้เล่นจำนวนมากจะหลงเข้าตลาดฟรีเอเจนต์แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเก็บผู้เล่นเหล่านั้นได้หรือไม่เขาเลยมองว่าตอนนี้วัฒนธรรมทีมเนี่ยมันถูกต้องแต่ถ้ามันสูญเสียผู้เล่นเยอะๆพวกเขาจะทำยังไงต่อและจะต้องสร้างทีมใหม่ไหมในฤดูกาลหน้าเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือชาร์ลอตฮอร์เน็ตนะชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องอนาคตนะครับเขามองว่าตอนนี้แบรนดอนมิลเลอร์เนี่ยอาจจะยังเป็นอนาคตของทีมยังอยู่กับทีมได้แต่ลาเมโลเนี่ยมาหลายฤดูกาลแล้วแล้วตัวลาเมโลเองเนี่ยเราก็เดาใจไม่ถูกว่าเจ้าตัวเนี่ยยังมีความสุขกับทีมแบบนี้ไหมเจ้าตัวเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถขายได้ถ้าวันนี้ตกลงกันว่าลาเมโรเนี่ยไม่ไปต่อกับชาร์ลอตฮอร์เน็ตจะต้องเทรดไหมเพราะว่าเดี๋ยวมาร์ควิลเลียมเนี่ยก็เตรียมจะเทรดอีกเขาเลยมองว่าตอนนี้ต้องมาดูกันว่าชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยจะคุมผู้เล่นอยู่ไหม ถ้าคุมไม่อยู่ตลาดแตกขึ้นมา ทีมก็จะระเบิดอีกครั้งนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือชิคาโกบูชิคาโกบูเขาเป็นห่วงที่จอร์จกิดี้จอร์จกิดี้ตั้งแต่หลังออลสตาร์มาเนี่ยเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ เขามี ยี่สิบสามจุดหนึ่ง คะแนน สิบจุดเก้า rebound แปดจุดสี่ assist เรียกว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยเกือบเป็น triple double หลายต่อหลายเกมจอร์จกิดดี้ทำได้ดีขึ้น การยิงสามแต้มก็ดูดีขึ้นบ้าง ตรงเนี้ยเจ้าตัวเนี่ยยังอยู่ในสัญญาที่แบบราคาถูกอยู่ ปีนี้ถ้าอยากเก็บเขาไว้สัญญาประมาณ สามสิบ ล้านเหรียญ คุ้มหรือไม่คุ้มกับผู้เล่นแบบนี้ต้องคิดดีๆนะครับชิคาโกบูทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือคีฟแลนด์คาวาเลียคีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยตอนนี้จุดที่สำคัญที่สุดคือโฟกัสปีนี้เป็นหลัก ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มแพ้ติดติดกันให้เห็น เริ่มมีการหย่อน เริ่มมีการผ่อนเครื่อง ตรงนี้เขาเลยยังมองว่าทีมเนี่ยควรจะชนะอย่างต่อเนื่องทำอันดับสู้กับ โอ เค ซี ดีไหมทำอันดับให้มันชนะเยอะๆไว้ เพื่อในรอบลึกๆ จะได้มีโอกาสเล่นในบ้านได้เยอะที่สุด ตรงนี้เขายังอยากให้คีฟแลนด์คาวาเลียไม่ถอนคันเร่งมากนักนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือดัลลัสมาวลิกดัลลัสมาวลิกเนี่ยตอนนี้ทีมมันเละเทะเหลวเป๋วเนอะหลังจากปล่อยลูก้า doncic ออกไปเนี่ยหลังบ้านก็ระเบิดเลยก็ว่าได้ แฟนบาสไม่เคยพอใจทีมเลย และยังขึ้นค่าตั๋วอีก เขาเลยมองว่าถึงเวลาแล้วแหละ ที่สโมสรอาจจะต้องทำการบูชายัน nicoharrison ทำการปลดผู้จัดการทีมคนนี้ออก เพื่อล้างไพ่ใหม่กับสโมสร น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดกับทุกทีมนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Denver Nuggets เขาถามว่า Denver Nuggets เนี่ยโดนถูกมองข้ามมากไปหรือเปล่า โดนถูก underrate มากไปหรือเปล่า คนเนี่ยไปสนใจนิโคลา Jokic เป็นหลัก เพราะเป็นผู้เล่นที่แบบฟอร์มมหาเทพอยู่แล้ว แต่เขามองว่าในช่วงเวลาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่นิโคลา Jokic ไม่อยู่ มีเกมที่จามาเมอรี่ยิงปิดเกมได้ มีเกมที่แอรอนกอร์ดอนเล่นได้ดี มีช่วงเวลาที่รัสเซลเวสต์บรูกยังสามารถทำ triple double ได้ ถ้าทุกคนยกระดับขึ้นมาในเพย์ออฟ Denver Nuggets ก็ห้ามมองข้ามนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ detroitpistons detroitpistons เนี่ยเขาเกิดคำถามว่าจาเรนดูเลนยังสำคัญกับทีมไหม เซนเตอร์ตัวเก่งแข็งแกร่งเล่นเกมวงในดี เรียกว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่มีความแข็งแรงมากๆ ตอนนี้เขามองว่าถ้ามองสถิติเชิงลึก คนที่เล่นได้ดีเนี่ยเกมรับนะ อาจจะเป็นไอเซสจวตจะเป็นทอมสันที่มีผลกระทบต่อเกมรับ แต่ดูเลนเนี่ย rebound ดีบล็อกดี แต่เวลาลงเล่นเนี่ยก็ยังมีปัญหาบางอย่างอยู่ เขาเลยมองว่าอนาคตอันที่แบบไกลๆเนี่ยมองกันดีๆเนี่ยดูเลนเนี่ยเป็นแกนหลักของทีมหรือไม่ เป็นสิ่งที่ดีทรอยต์ต้องตัดสินใจนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Golden State Warriors Golden State Warriors เนี่ยตั้งแต่ได้จิมมี่บัตเลอร์มา ยกระดับทีมทุกอย่างเข้ากันหมด ตอนนี้เขาเป็นห่วงอย่างเดียวเนี่ยนั่นคือโจนาธาน kuminga เพราะช่วงที่ทีมกำลังดีๆเนี่ย kuminga บาดเจ็บอยู่ การกลับมาของ kuminga เนี่ยเขาเป็นห่วงว่าจะเล่นเข้ากับจิมมี่บัตเลอร์และเดมอนกรีนหรือไม่ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องดูกัน เขายังมองว่าเขายังคิดไม่ออกว่า kuminga เนี่ยจะผสมกับพี่ๆสามคนเนี่ยแล้วมันเข้าหลักเข้ารอยกันไหมถ้ามันเล่นเข้าหลักเข้ารอยเล่นกันแบบลงตัว อนาคตก็ต่อสัญญากันไปยาวๆ แต่ทำไมอนาคตของ kuminga อาจจะได้เก็บกระเป๋านะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Houston Rockets Houston Rockets เนี่ยเขามองว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ดี ติดอยู่ใน top top ในฝั่งตะวันตก แต่ว่าเขายังมีปัญหาเรื่องการปิดเกม ในช่วงเวลาเบียดเบียดเสียดเสียดแต้มสูสียังทำได้ไม่ดีนัก จุดนี้น่าจะต้องเป็นจุดที่ต้องแก้ต่อไป เพื่อจะลุ้นว่าในเพย์ออฟได้เจอเกมยากๆบีบๆ พวกเขาต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Indiana Pacers Indiana Pacers เนี่ยเขามองที่รูปแบบการเล่น Indiana Pacers เป็นทีมที่ป้องกัน fast break ได้ดีมาก เมื่อเขาบุกมีการยิงเกิดขึ้น ทุกคนจะรีบวิ่งลงมาป้องกัน แต่ว่าเมื่อทำแบบนั้นเนี่ยการ rebound เกมรุกการต่อสู้ในเกม rebound บอลพวกเขาอยู่ในอันดับที่ต่ำมากใน เอ็น บี เอ เขาเลยเกิดคำถามว่าลองหน่อยไหม ลองสู้ rebound เกมรุกหน่อยไหม น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คุณได้แต้มเพิ่มในเกมนี้นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ แอล เอ Clippers Clippers สัปดาห์ที่ผ่านมา Kawhi Leonard เริ่มจะคืนร่างทอง แล้วตอนนี้มันก็ใกล้เพย์ออฟเขาเลยถามว่าจะบริหารความฟิต บริหารความสด Kawhi Leonard ยังไง ไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บ ตรงนี้คือคำถามสำคัญ ถ้าเล่นแบบนี้มันมันหนักไปสำหรับเขาไหม หรือมันยังเล่นหนักได้มากกว่านี้ เพื่อในเพย์ออฟจะเป็นร่างทอง ตรงนี้เป็นคำถามที่อยากเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคาวายไหวขนาดไหน ทีมต่อมานะครับนั่นคือลอสแอนเจลิส lakers สื่อเขาตั้งคำถามว่าช่วงเวลาที่เทรดเดวิดกับแม็กคริสตี้ออกไป กลายเป็นเกมรับของ lakers ดีขึ้นแบบไม่มีเหตุผล เขาเลยมองว่าในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเจอทีมตึงๆ ทีมแข็งๆ ทีมตัวใหญ่ๆ แล้วเนี่ย และ lakers เป็นทีมตัวเล็กเนี่ยเขาอยากจะเฝ้าดูว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเกมรับของ lakers ยังเป็นของจริงไหม หรือจะแตกสลายก่อนเพย์ออฟน่าจับตามองมากนะครับ แต่ตอนนี้โดนถลุงวงในไป สอง เกมแล้วนะ ทีมสุดท้ายในคลิปแรกเนี่ยนั่นคือ Memphis Grizzlies Memphis Grizzlies เป็นทีมที่เล่น fast break ได้ดี แต่ถ้าเล่นช้าตั้ง ห้า คน พวกเขาทำได้ไม่ดีนัก ตอนนี้เขาเลยมองว่าเดี๋ยวเพย์ออฟเกมรับมันจะดุมากขึ้น เขาเลยอยากรู้ว่า Memphis Grizzlies จะพัฒนาเกมช้ายังไง เกมเล่น ห้า คนยังไง ถ้าปรับปรุงจุดนี้ไม่ได้ในเพย์ออฟรอดยากนะครับ เอาแหละ นี่คือคำถามสำคัญของแต่ละทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ คุณคิดว่าคำถามของทีมไหนน่าเป็นห่วงที่สุด คอมเมนต์บอกกันนะครับ
ใต้แป้น สตอรี่